ตลาดปรับฐานจะลงทุนยังไงดี ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ช่วงที่ตลาดปรับฐานแบบนี้ ถือเป็นจังหวะดีที่จะทำกำไรในระยะสั้นให้กับพอร์ตการลงทุนของเรา ด้วยเทคนิคปรับ Satellite Portfolio ว่าจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ สำหรับใครที่ติดตามถาม Fund ตอบ Fund ใน episode ก่อนหน้านี้ ก็พอจะรู้พื้นฐานการจัดพอร์ตแบบ Core Satellite Portfolio กันบ้างแล้วนะคะ ซึ่ง Core Satellite เป็นพอร์ตที่เหมาะกับทุกสภาวะตลาด นอกจากจะช่วยสร้างผลตอบแทนในระยะยาวด้วยพอร์ตหลัก หรือ Core Portfolio แล้ว ก็ไม่พลาดโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะสั้นด้วยพอร์ตเสริมหรือ Satellite Portfolio นั่นเอง แต่สิ่งสำคัญที่ควรทำหลังจากจัดพอร์ต Core Satellite Portfolio ก็คือการ rebalance ค่ะ หรือการปรับสัดส่วนพอร์ตการลงทุนระหว่าง Core และ Satellite ถ้าช่วงไหนพอร์ตส่วน Satellite ทำผลตอบแทนได้ดี และทำให้สัดส่วน Satellite เติบโตมากกว่าที่ตั้งไว้ตอนแรก ก็สามารถขายทำกำไรนำกลับมาอยู่ในส่วน Core Portfolio ได้ ในส่วนตรงกันข้าม หากสัดส่วน Satellite ปรับตัวลง ก็สามารถขายสัดส่วน Core มาลงเพิ่มในสัดส่วน Satellite ได้ และใน episode นี้ถือเป็นจังหวะดี เพราะว่าตลาดมีการปรับฐาน เราจึงต้องปรับ Satellite Portfolio เพื่อทำกำไรระยะสั้นให้กับพอร์ตของเราค่ะ โดย Satellite Portfolio หรือการลงทุนส่วนเพิ่ม มีเป้าหมายหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มในระยะสั้นถึงกลาง เช่น สามถึงหก เดือน จัดสัดส่วนลงทุนใน Active Fund ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน สองถึงสี่ sector หรือธีมที่เห็นว่ามีโอกาสทำผลตอบแทนระยะสั้นได้ หรือเรียกว่าเป็นเทรนด์ของตลาดในช่วงนั้นๆ ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบและความเสี่ยงที่รับได้ของแต่ละคนค่ะ จะเห็นว่าในส่วนนี้จะมีการลงทุนที่กระจุกตัวอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่กระจายความเสี่ยงเท่ากับส่วน Core ดังนั้นความเสี่ยงในส่วน Satellite จึงมีมากกว่า และเราก็คาดหวังผลตอบแทนกลับมาที่สูงขึ้นนั่นเอง ผลตอบแทนและความเสี่ยงของ Satellite Portfolio เป็นอย่างไร การปรับ Satellite Portfolio จะทำให้มีโอกาสได้กำไรส่วนเพิ่มในพอร์ต ถึงแม้ว่าเราจะแบ่งเงินส่วนเล็กๆ ลงทุนใน sector หรือ Thematic Fund ในขณะที่ความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตก็ไม่สูงจนเกินไป เนื่องจากเรามี Core Portfolio ซึ่งปกติแล้วจะมีความเสี่ยงเท่ากับตลาดนั่นเอง การเพิ่มส่วน Satellite ใน sector ที่มี correlation น้อยกับ Core จะช่วยจำกัดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตเราได้ เทคนิคการปรับ Satellite Portfolio ช่วงตลาดปรับฐาน สำหรับเทคนิคการปรับ Satellite Portfolio เมื่อตลาดปรับฐาน เราอาจจะใช้วิธีเลือกกองทุนแบบ Return Seeking Satellite ส่วนเสริมที่มาช่วยเพิ่มผลตอบแทนของพอร์ต เน้นการจับจังหวะตลาด เพื่อหาผลตอบแทนเพิ่มเติม มีเป้าหมายในการทำกำไรในระยะสั้นและกลาง หรือก็คือการลงทุนตามสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อสร้างโอกาสทำกำไรในระยะสั้นๆ เมื่อไหร่ที่เราขายทำกำไรส่วน Satellite หรือว่าถ้าขาดทุนจะทำยังไง การขายทำกำไรส่วน Satellite หรือจะขายเมื่อไหร่ถ้าหากขาดทุน เราก็อาจจะตั้ง target ไว้ได้ค่ะ เช่น ถ้าหากกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ขายกลับเข้าส่วน core หรือหากขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ก็ cut loss หรือหากเห็นว่าราคาลดลงมา ก็สามารถใช้ส่วนเงินสดเข้าซื้อเพิ่มได้เป็นต้น อยากลงทุนด้วยเงินก้อนและ ดี ซี เอ ทำอย่างไร ไม่ว่าจะลงทุนด้วยเงินก้อนหรือ ดี ซี เอ ก็สามารถจัดพอร์ตการลงทุนแบบ Core Satellite ได้ค่ะ ซึ่งการจัดส่วน Satellite เราก็อาจต้องมีการรีวิว ปรับเปลี่ยน sector หรือธีมในการลงทุนบ้างในแต่ละช่วง กองทุนแนะนำสำหรับ Satellite Portfolio สำหรับใครที่กำลังมองหาการลงทุนเพื่อจัดพอร์ต Satellite Portfolio ทาง KAsset ก็มีหลากหลายกองทุนมาแนะนำค่ะ สำหรับใครที่ชอบหุ้นต่างประเทศขอแนะนำกองทุน K เวียดนาม ดูจากเศรษฐกิจเวียดนามนะคะ มีจุดแข็งหลากหลายประการ อาทิประชากรวัยแรงงานที่ยังเพิ่มขึ้น ค่าแรงที่ยังไม่สูง ก็ทำให้เวียดนามเนี่ยเป็นฐานการผลิตของโลกที่มีความสำคัญมากขึ้นตามลำดับ ข้อตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ มากที่สุดในกลุ่มอาเซียน ก็เอื้อทำให้การลงทุนในเวียดนามเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ มูลค่าหุ้นที่น่าสนใจ valuation ที่ยังไม่แพง และกำไรที่คิดว่าเวียดนามจะสามารถเติบโตได้โดดเด่นในปีนี้นะคะ คิดว่า อี พี เอส ของเวียดนามจะเติบโตได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุน K เวียดนามเน้นการลงทุนในบริษัทที่ปัจจัยพื้นฐานดี ฐานะการเงินต้องแข็งแกร่ง เน้นการลงทุนในกลุ่มที่คิดว่าจะได้ประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทั้งกลุ่มการเงิน ภาคอสังหาริมทรัพย์ และภาคการอุปโภคบริโภค โดยที่เรามี สาม แบบให้เลือกลงทุนนะคะ ทั้ง K เวียดนาม K เวียดนาม เอส เอส เอฟ และ K เวียดนาม อาร์ เอ็ม เอฟ หรือถ้าเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศ แนะนำกองทุน เค จี ดี Bond โอกาสสะสมตราสารหนี้ทั่วโลกที่ได้ประโยชน์จากการที่ yield อยู่ในระดับสูง และได้ผลตอบแทนจาก Capital Gain ถ้าอัตราดอกเบี้ยลดลงในอนาคต กองทุนหลักใช้กลยุทธ์การลงทุนที่มีความยืดหยุ่นสูง มีการปรับ duration ไม่มีข้อจำกัดการลงทุนตามภูมิภาคและอุตสาหกรรม ช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีในทุกสภาวะตลาด แต่ถ้าใครอยากลงทุนในตราสารหนี้ไทย แนะนำกองทุน K-Fix Plus แบงก์ชาติมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันที่ชะลอตัวลง และเงินเฟ้อก็อยู่ในระดับที่ต่ำ เน้นลงทุนตราสารหนี้ในประเทศ credit rating A ขึ้นไป และกระจายการลงทุนในบริษัทผู้ออกตราสารมากกว่า สี่สิบ ราย ไม่กระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง เพื่อควบคุมความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ต โอกาสเพิ่มผลตอบแทนจากต่างประเทศ สามารถกระจายการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ผ่านเงินฝากหรือ อี ที เอฟ ตราสารหนี้ต่างประเทศ เพื่อโอกาสเพิ่มผลตอบแทน โดยมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน มี สอง รูปแบบ K-Fix Plus A และ K-Fix Plus เอส เอส เอฟ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม KAsset ด้วยนะคะ
ซื้อกองทุนง่าย เริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาท ที่แอป เค มาย Fund แอปผู้ช่วยลงทุนจากบลจ.กสิกรไทย
ถาม Fund ตอบ Fund กับ KAsset